เป็นอัยการ ตอนนี้อยู่ที่ไหน
อยู่กองคดีอาญา6
ออกคดีแล้ว คุมที่ไหน
หัวหมาก
อ๋อโซนนั้น
วังทองหลาง
อืม
แล้วก็กองปราบ
อ๋อ
แล้วก็ ปากคลองตลาด ครับครับ ตอนนี้ผมอยู่คดีพิเศษ
อ๋อ
นะฮะเพิ่งมาอยู่กองผมก็2 ปีกว่า
อ๋อ
ครับ เอ๊ะไปบวชพระที่วัดเทพก็มีอัยการพิเศษคนหนึ่งอะฮะแต่ผมจำชื่อท่านไม่ได้
แล้วฮะ
ครับแต่รุ่นเนี่ยครับรุ่น 12เนี่ยรุ่นที่ผม
งวดนี้งวดนี้ อ๋อรู้สึก
รู้สึกมารอบที่แล้ว
เพิ่งศึกมาเนี่ยครับ
ครับ ครับ <laughs> ดีไหมครับไป
ดีครับ ได้อะไรเยอะ
คนไทยไปบวชเยอะนะคนไทยไปบวชเยอะ
ไปเยอะครับ
ครับ
ได้อะไรเยอะเยอะแยะนะครับกลับมา
อืม
แต่ผมว่าผมได้นะ
<laughs> ครับ
แล้วแต่ว่าจุดประสงค์ว่า
แต่ละคนนะแต่ละคนนะ
ครับตอนที่ผมลาสิกขาผมร้องไห้ครับ ผมกล่าวคำลาผมร้องไห้น้ำตาร่วง
ไม่อยากสึก
สมเด็จ ยังไม่อยากสึกแต่มันครบกำหนดแล้วครับผมลาแล้วจนผมหมดแม็กแล้วครับ ผมลา
ก็บวชต่อจะได้เป็นเจ้าวาด วัดที่อินเดีย
แต่ผมมีห่วงเยอะภรรยาก็ยังที่บ้านผมไม่มีลูกนะครับมีภรรยาอยู่คนเดียวผมก็เวลาป่วยขึ้นมาเขาก็เป็นห่วงกัน
อืม ครับ
โอเคก็เป็นจำนวนเฟรมที่ขยับ
แล้วหน้าที่การงานก็แบบ นั่นแหละฮะก็คือยังไม่เกษียณผมก็ยังมี
ของเรา
เวลาต้องรับใช้ราชการอีก 12 ปีก็ต้องช่วยราชการให้ที่สุดก่อนนะฮะ
จริงๆ เอาจำนวนเฟรม ไปเช็คเวลา
ครับอ่า
แล้วค่อยว่าถึงอนาคตค่อยว่าอีกทีนะ
ดีฮะ
ต้องเช็คเวลาก่อน
ใจผมมาทักดี
นะฮะ
อันนี้ก่อน
ใจดี
แต่ผมบวชมาครั้งนี้ครั้งที่ 5นะครับ
เช็คตรงนี้
โอ้ดี
อืม
ถวายในหลวงไปครั้งหนึ่งของวัดบวรนิเวศแล้วก็มาถวายพระเทพไปเมื่อครั้งที่แล้วปีที่แล้วครับแล้วก็มา ก็ท่านผู้ชาการนะฮะท่านให้โอกาสไปบวชปีที่แล้ว
ดูไฟล์ที่เขาทำที่ ขยับต่อวินาที
ไม่ใช่
<laughs> โครงการตรครับก็เลยได้ไปบวชที่วัดเทพศิรินทร์แล้วก็มาบวชที่อินเดียเขาเนี่ยครับ
ครับ
ว่าอินเดียน่าจะ work สุด อินเดียถ้าไป
ครับ
29 เฟรม 29
สี่สังเวนะ มัน
ครับ
เฟรม
โอเคเลย ได้ปลงชีวิตได้เลย
ครับ เห็นแล้ว แบบเหนื่อยใจเห็นแล้วโอ้บ้านเรานี่ดีกว่าเขาเยอะจริง
ใช่ใช่
เพราะปีแล้วผมไปบยศ
อืมอืม
แต่ไม่ได้บวชไปปฏิบัติธรรมมีพวกที่บวชก็บวชไปประมาณ20องค์ได้มั้งที่เหลือก็ปฏิบัติธรรมตามเขา10
อ๋อ
วัน
ขยับดูขณะอันนี้เป็น29 29เฟรม 29.30 ก็30เฟรม มีอันนี้29ตัวเดียว
อัยการกับผม ที่ดีภาคสองเชื่อพี่ไก่
พี่ไก่เนี่ยอ๋อรุ่นเดียวกันเลยฮะ
พี่ไก่ ไปเรียนบยศด้วยกัน
ศิริศักดิ์
ศิริศักดิ์
อัครปรีดี
แล้วท่านพงศกร
เขาเป็นมาตรฐานวิดีโอ
พงศกรพง
พงศกรเป็นอัยการเป็นที่ดีอัยการที่ไหนสักแห่งหรือผู้ตรวจแล้วมั้ง
เป็นผู้ตรวจแล้ว
ผู้ตรวจใช่ไหม อัยการ
ตีไป30เฟรม
มันใช้สูตรคนละสูตรเหรออาจารย์
อันเดียวกันนะฮะอันเดียวกันก็คือใช้หลักการเดียวกันคือจำนวนเฟรมที่เกิดขึ้น
อ๋อครับ
แล้วก็ช่วงแต่ที่ทางท่านรองดูแกทำคือระยะทางมันยาวกว่า
อืม
ครับ
มันอาจมีการผิดพลาดนิดหน่อยในช่วงของการหาความเร็ว
อืม
อันนี้เราก็จะใช้วิธีการเดียวกันคือรถผ่าน เอาความยาวของตัวรถมาเป็นตัวตั้ง
อืม
แล้วก็ระยะเวลาที่ผ่านของตัวรถเท่าไหร่ ก็เป็นเดียวกัน
อืมลองดูดูที่ความเร็วจะลดลงไหม ไอ้คดีคนโชยนั่นติดคุกไหมรอลงอาญา
รอครับ
ที่ตายเยอะๆเนี่ยไม่คดีทุกเนี้ยไม่เคยเห็นติดคุกนะแต่ถ้าต้องถึงศาล อยากให้จบชั้นอัยการ
ช่วงก่อนเปลี่ยนนะ
ครับ
จะได้จบเลยไม่ต้องสืบ
ทีนี้ผู้เสียหายก็แกชดใช้เต็มที่หมดแล้ว
ใช่จบหมดแล้วใช่ แล้วก็ลืมไปแล้วตั้งแต่ปี55
นะฮะ
33 จุด ปึ๊บก่อนเปลี่ยน
แล้ว ทางกระทิงแดงเนี่ยเขาไปสร้าง
ครับ
ทำบุญสร้างโบสถ์สร้างอะไร
สร้างโบสถ์
ครับ
เนี่ย
สร้างโบสถ์ที่
ช่วยเหลือ
อืม
เปลี่ยนนะ
ทำอุทิศส่วนกุศลให้กับคนตายอย่างมาก
ครับ อืม
ที่นครพนมใช่ไหม
ที่สกลนคร
สกลนครอะไรเงี้ยแล้วท่านก็พร้อมที่จะ
อืม
อืม
ช่วยเหลือกันกุศลต่างๆทำบุญ
ครับ
20 20
ที่ไปกับคณะของท่านเจ้าคุณอะไร
27
ท่านเจ้าคุณเพชรอะไร ไปคณะเดียวที่ไปอินเดีย
อินเดียของผมไปกับท่าน สมเด็จพระธีรยานมุนีครับ
27 เฟรม
บวชเกือบ
27 เฟรม
วัดเทพเนี่ยบวชเกือบทั้งปี
ครับ
บวชทุกเดือนเดือนละ100
มี
องค์ 100 องค์
มีเยอะมีบทเยอะ
บวชแล้วก็ปฏิ
ไปอินเดียเนี่ยครับ
บัติธรรมที่อินเดียตลอด
อินเดียนี่บทปีหนึ่งสามรุ่นนะครับ
ครับ
พฤศจิกาแล้วก็กุมภาสองรุ่น
ทีนี้คนนิยมบวช ที่อินเดีย
ครับ
ไปบวชนานไหม
10 วัน
12 วันครับ
ขนาดนั้น 10 วันก็
สิบ
แป๊บเดียว
ใช่ใช่
12 วันที่อินเดียแล้วก็กลับมาอยู่วัดเทพศิรินทร์อีก9 วันผม
นี่นะ
หนาวไหม
ก่อนเปลี่ยนอันนี้เปลี่ยน
โอ้ สุดๆครับ
เปลี่ยนนะ
ผมหนาว
ผม ยังไม่เคยเจออากาศ8 องศาวันที่ผมบวชเลยครับ
ไอ้สรยุทธ์ทำไมศาลลงหนัก 12 ปี
หนาว